เขาที่คุณคิดถึงนะคะ เขาจะติดต่อมาหาคุณอีกไหมนะคะ อาจจะเป็นคนคุย อาจจะเป็นคนรัก อาจจะเป็นคนเก่า อาจจะเป็นคนที่ งอนๆกันอยู่ก็ได้นะคะ เขาจะติดต่อมาหาคุณอีกไหม หรือแม้แต่คนที่คุณอาจจะเลิกกันไปนานแล้วก็ได้นะ เดี๋ยวหญิงจะเลือกให้มา10ใบนะคะ มีคนสอบถามเข้ามานะคะว่าลิปมูเตลิปเนี่ยเป็นสายขาวหรือเปล่านะคะ เป็นสายขาวนะคะ สวดแบบสวดปลุกเสกด้วยพุทธคุณนะคะ แบบพระวัดป่านะคะ สายวัดป่าเป็นคนปลุกเสกให้นะคะ ท่านอยู่ในสายแบบกรรมฐานนะคะ ช่วยปลุกเสกให้คือ หญิงเคย นำพ่อแก่นะคะ ไปปลุกเสกแล้วแบบดีมากก็เลย เรียนถามท่านว่าจะปลุกเสกแบบนี้ได้ไหมท่านบอกทำได้นะคะ แล้วก็ในลิปเนี่ยไม่ได้มีพวกว่านหรือว่าพวกแบบคุณใส่เสน่ห์มนต์ดำอะไรใส่เข้าไปเลยเป็นลิปสีดีๆนี่เองนะคะ เป็นเนื้อแมทกำมะหยี่นะคะ ก็ทาได้นะคะ ไม่ได้อันตรายอะไรนะคะ สั่งได้เลยนะคะ ยิงปักไว้ให้ที่ตะกร้านะ โอเค ไปดูกันว่าเขาคนนั้นที่คุณรอ หรืออาจจะไม่ได้รอ อาจจะแค่คิดถึง หรืออาจจะแค่สงสัยนะคะ ใครก็ตามเนี่ยที่เรานึกถึงในตอนนี้เขาจะติดต่อมาหาคุณอีกไหมเดี๋ยวหญิงจะเลือกไพ่มาทั้งหมด10ใบนะคะ3 4 5 6 7 8 9 10 10ใบ โอเค ไปที่1นะคะ เป็นตึกพัง โอ้โห น่าจะเป็นคนรักเก่าแล้วแหละนะ ที่คุณนึกถึง อาจจะเลิกกันไม่ดีด้วยนะคะ หรืออาจจะแบบ ตอนเลิกกันอาจจะทะเลาะกัน หรืออาจจะมีปากเสียง หรือว่ามีเหตุการณ์บางอย่างที่แบบมันเหมือนจะแตกหักมากกว่านะ ดีวิลนะคะ มันก็ตัดกันไม่ขาดนะเนี่ย ไอตอนที่เลิกกันไปอาจจะมีเรื่องของมือที่3เขามีคนอื่น คุณมีคนอื่นอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ไพ่ดีวิลมันเป็นไพ่ความรักที่ค่อนข้างวุ่นวายนิดนึงนะ มีหลายๆคนนะคะ หรือเขาอาจจะเป็นคนเจ้าชู้นะคะ คบซ้อนหลายคนอะไรอย่างนี้นะคะ เป็นไพ่ตึกพัง ซึ่งคุณอาจจะรู้แล้วคุณอาจจะแบบตัดสัมพันธ์เข้าไปนะคะ8ถ้วยนะคะ อาจจะเป็นคนห่างไกล เป็นคนห่างไกล หรืออาจจะเป็นคนที่คุณไม่ได้ติดต่อเข้ามาสักพักนึงแล้วนะคะ เป็นไพ่เดทนะคะ เลิกลากันไปนะคะ4ดาบ อาจจะมากกว่า4เดือนแล้วนะคะ7ไม้เท้า The Sun นะคะไพ่ Judgment นะคะ คุณเป็นคู่เขานะ คู่ลักษณะคู่กรรม <laughs> คู่เวรนิดนึงนะคะ King of Swords นะคะ แล้วก็เป็น Three of Swords นะคะ เขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะอีโก้สูง ทิฐิสูงนิดนึงนะคะ แต่ถามว่าเขาจะติดต่อมาหาคุณอีกไหมนะคะ หญิงมองว่าเขาติดต่อมาหาคุณนะ อาจจะใช้เวลานานหน่อยนะคะ เพราะพวก3ดาบเนี่ยอาจจะโกรธนานนะ ใช้เวลาประมาณอย่างน้อยๆนะคะ อย่างน้อยๆประมาณ 3-6 เดือนนะคะหรือจะเป็นปีได้นะคะ คือ มันก็ make sense นะคะ เพราะว่าเขากับคุณเนี่ยอาจจะเลิกกันไม่ดี แล้วเขาก็กลัวว่าถ้าติดต่อมาหาคุณคุณอาจจะไม่คุยกับเขา อาจจะยังมีแบบทิฐิกับเขาอยู่มี bias นิดแบบมีอคติกับเขาไม่อยากคุยกับเขานะคะ แต่จริงๆเขาก็อยากคุยกับคุณนะ เพราะยังไงอ่ะไพ่ Devil มันก็ยังขึ้นนะคะ ยังมี passion กับคุณอยู่นะคะ ทีนี้ ช่วงที่เขาจะติดต่อมาถ้าชัดที่สุดนะคะ คือเดือนนี้เลยนะคะ เดือน September เนี่ยนะคะ แล้วก็เป็นเดือนกันยาเดือนตุลานะคะ ชัดที่สุดหรือไม่ก็เป็นต้นปีนะคะ มาดูไพ่เพิ่มเติมสัก5ใบนะคะ อาจจะมีคนอื่นเนาะในความสัมพันธ์น่ะ3ดาบ Devil ขึ้นทับซ้อนนะคะ1เหรียญนะคะ ไพ่แบบ6ดาบนะคะ อัศวินคือดาบนะคะ6เหรียญนะคะ ขออีกใบหนึ่ง แล้วก็ไพ่ The World นะคะ โอเคนะคะ ยังไงเขาก็ติดต่อมาหาคุณอยู่แล้วแหละ คุณรู้ไหมว่าช่วงที่คุณไม่ได้ติดต่อเขาเนี่ยเขาก็พยายามดูคุณอยู่เรื่อยๆนะ พยายามส่องพยายามสืบเสาะเรื่องของคุณนะคะ ยังไม่ปล่อยวางถึงแม้ว่าเขาจะมีคนอื่นก็แล้วแต่นะคะ แต่ในใจลึกๆเขาก็ยังแบบคิดถึงคุณยังเขาอาจจะเห็นคุณในช่องทางใดทางหนึ่งหรืออาจจะสอบถามกับเพื่อนๆก็ได้นะคะ เขาเนี่ย รอนะคะ รอให้สถานการณ์มันคลี่คลายนะ คือไพ่6ดาบเนี่ยเป็นไพ่ปล่อยวาง เป็นไพ่แบบรอนะคะ ให้แบบเวลามันผ่านไปนะคะหวังว่าแบบความรู้สึกนึกคิดของเราอาจจะเบาบางลงจากที่เคยโกรธกันก็อาจจะ หันกลับมาเคลียร์กันได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเขาก็จะติดต่อมาหาคุณนะคะ พอติดต่อมาอีกรอบนึงนะคะ ถ้าเป็นเหมือนในไพ่เนี่ยเขาจะกลับมาทุ่มเทให้คุณนะ เป็นไพ่แบบ 1เหรียญกับ6เหรียญขึ้นนะมันไพ่เกี่ยวกับ ทุ่มเทหรือว่าไพ่สายเปย์เป็นไพ่แบบ ให้นะคะ พร้อมที่จะมาลงทุนกับคุณพูดง่ายๆนะคะ เพื่อที่จะได้อยู่กับคุณเนี่ยไพ่ The World เนี่ยไพ่ The World ไพ่ Judgment เนี่ยเป็นไพ่เนื้อคู่แม้เข้าไพ่ Devil เองก็ตามนะคะ เนี่ยเป็นไพ่แบบ The World ขึ้นนะคะ ก็มีโอกาสสูงนะคะ ที่คุณกับเขาจะคืนดีกันนะคะ แล้วก็ได้ไปกันต่อได้ไปอยู่ด้วยกันในอนาคตนะคะ ก็อันนี้ก็เป็นแรนดอมเนาะอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างอาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ ก็ ถ้าไม่มั่นใจยังไงก็เช็คดวงส่วนตัวดีกว่านะคะ ทีนี้หญิงจะเปิดไพ่ Oracle เพิ่มเติมนะคะ ไพ่ Unrequited Love หญิงคิดว่าคุณกับเขาเนี่ยน่าจะเป็น คู่รักเก่าที่เลิกกันไปแล้ว ตอนนั้นอาจจะไม่ได้ศึกษากันมากพอหรือว่าอาจจะเกิดเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่คุณกับเขาไม่ได้ไปกันต่อโดยที่อาจจะอยากไปอยู่แต่ว่ามันไปไม่ได้คุณอาจจะไปจับโป๊ะอะไรได้สักอย่างหนึ่งนะคะ Retreat นะคะเขาอาจจะ ตอนกลับมาเขาอาจจะขอมาอธิบายนะคะอาจจะแบบขอเวลาคุณได้เคลียร์ใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ you deserve love นะคะ อันนี้เป็นไพ่ของแบบเหมือนกับว่า มันความรักครั้งนี้เป็นอาจจะเป็นอะไรที่คุณรอคอยอะนะคะ มันก็จะคุ้มค่ากับการรอคอยอะไรประมาณนั้นนะ Release your ex นะคะ อันนี้ไพ่ที่คุณให้อภัยนะประมาณนั้นเลยอะ Pay attention to the red flags นะคะ แล้วก็ forgiving and learning นะคะ โอเค บางอย่างเนาะ บางทีอะความรักความสัมพันธ์มันเป็นอะไรที่ อาจจะต้องมีการให้อภัยกันนะคะ เพื่อที่จะได้ไปต่อ ไพ่จะบอกประมาณนั้นแหละนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะได้ไปต่อกันจริงๆนะคะ บางเรื่องให้อภัยกันได้ก็ให้อภัยกันซะ ประมาณนี้นะคะ แต่ว่า คนเราอาจจะหนักหนาไม่เท่ากันไง บางคู่มันอาจจะหนักมากก็เป็นแค่คนรู้จักก็อาจจะดีกว่านะคะ โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณสำหรับการติดตาม สำหรับใครอยากปรึกษาดวงส่วนตัวก็กดลิงก์ใต้โปรไฟล์ได้เลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่กดหัวใจ กดไลค์ กดแชร์ให้นะคะ แล้วก็วันนี้ก็บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ